เจริญพร วันนี้พูดถึง 10 เหตุผลที่เราไม่ควรจะหนีหนี้ คุณโยมเคยเจอคนที่หนีหนี้เราบ้างไหม ยืมเงินเรา ตอนยืมก็ร้องห่มร้องไห้ บีบน้ำตา เรียกความสงสาร แล้วถึงเวลา ก็หนี <laughs> อ้างเหตุผลต่างๆ สารพัด บอกว่ายังไม่ให้นะ ยังไม่สะดวกให้นะ แล้วก็เงียบเงียบหายไป หรือบางคนก็บอกว่าสักวันหนึ่งจะให้นะ สำหรับบางคนเนี่ยเขาให้คำพูดว่าจะให้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ให้เนี่ยนะเขาก็ยังจำได้แล้วก็ อยู่ในการสื่อสารเนาะก็ยังบอกว่าเดี๋ยววันนู้นวันนี้นะอะไรเงี้ยไอ้อย่างเงี้ย นี่ก็พอใช้ได้ แม้จะยังไม่จ่าย แต่ก็ยังให้ความหวัง กับเจ้าหนี้ ความสัมพันธ์ก็ยังคงดี ในระดับหนึ่ง แต่คนที่หายหน้าหายตา บางคน ปิดมือถือนะ บล็อกเบอร์อะไรเงี้ย หรือ เรียกว่าหนีจากบ้านเลย บางคนย้ายบ้านไปอยู่ต่างจังหวัด พยายามที่จะไม่ให้เจ้าหนี้ติดตามตัวได้ บางคนร้ายกว่านั้นนะไปยืมหลายๆรายมา พอได้ก้อนหนึ่งแล้วก็หนีไปเลยอย่างเงี้ย แบบเนี้ยมีให้เห็นใช่ไหมแล้วเขาคิดว่าเขาฉลาด ที่ใช้ความใจดีของผู้อื่น มาหลอกลวง แต่ที่ไหนได้ คนที่หนีหนี้ถือว่าโง่เขลาน่าดูเลยนะ ถามว่าทำไมล่ะเดี๋ยวลองฟังเหตุผล10ประการนี้ และจะได้เห็นว่าคนหนีหนี้โง่มากแค่ไหน ใครไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรนะสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะ หลายต่อหลายครั้งเนี่ยน่าเห็นใจเขานะ <laughs> น่าเห็นใจคนที่ยืม บางทีเราก็ช็อตใช่ไหมบางทีเราก็จำเป็นต้องยืมผู้คน แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเราต้องรักษาคำพูดตัวเอง รักษาเครดิตความน่าเชื่อถือตัวเองไว้ ยืมใครก็ต้องส่งคืน เรามาดูเหตุผลเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลานะ เหตุผลที่สำคัญที่เราไม่ควรจะหนีหนี้แต่เราควรจะคืนเขาเพราะอะไร เพราะถ้าเราหนีหนี้ แล้วก็หนีอยู่ร่ำไป บางคนเนี่ย หลบหน้าหลบตาใช่ไหม แต่มาเคยเห็นญาติโยมบางท่านเนี่ย ยืมเงิน ใบใช่ไหม แขกอ่ะ แล้วเวลาแขกมาทวงเงี้ยก็ไม่ยอมพบหน้า กลับบ้านดึกๆค่ำๆอะไรเงี้ย ไม่อยากเขาเห็นหน้าออกบ้านแต่วันอย่างเงี้ยหรือ บางคน ล็อกประตูหน้าบ้านทำเหมือนว่ามีคนอยู่เลย <laughs> เวลาจะออกไปไหนก็มองซ้ายมองขวาก่อนแล้วก็เอามือล้วงมาเปิดประตูอย่างนี้เป็นต้น นะ กำชับคนในบ้านให้เงียบเสียงไว้เพราะบ่ายจะรู้ว่ามีคนอยู่ในบ้านจะมาทวงเงิน คือต้องหนีหน้าหนีตาบางคน ต้องย้ายที่ทำงานย้ายบ้านหนีก็มี ญาติโยมบางท่านก็ มา ร้องขอมาพึ่งพาอาศัยอาตมาเนาะ แล้วก็หนีไป เยอะมากเลยนะ ก็เข้าใจได้ว่าเขาเดือดร้อนนะหลายคนอาจจะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะ โกงแหละ แต่พอได้ไปแล้วเนี่ยไม่คิดจะใช้คืน คือ ตอนแรกอาจจะคิดใช้คืนนะแต่เห็นว่ามันหนักเกินอย่างเงี้ยก็ไม่ใช้บางคนเนี่ยอาตมาเห็นว่าเป็นผู้ปกครองของลูกศิษย์อย่างเงี้ยก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป แต่พอได้ไปแล้วก็หนีโดยอ้างเหตุผลอื่นๆสารพัด จนแล้วจนรอดก็ไม่ใช้คืน ก็มีหลายรายนะ เพราะฉะนั้นการหนีไป ไม่ว่าหนีหน้าหนีตาหนีด้วยการย้ายแล้วแต่เราก็ต้องหนีเรื่อยไปใช่ไหมเพราะเราก็ต้องพยายามหลบหน้าหลบตาเจ้าหนี้แต่แทนที่เราจะหนีเราควรจะเผชิญหน้าเขาคุยกับเขาตรงๆไปว่าตอนนี้มีแค่ไหนไม่มีแค่ไหนตอนนี้จะทำอย่างไร มีเรื่องราวของ โดนัลด์ทรัมป์ตอนที่ประสบปัญหาเศรษฐกิจใช่ไหม ติดหนี้เป็นพันล้านอ่ะ แทนที่แกจะหนีแกเรียกเจ้าหนี้ที่เป็นนายธนาคารต่างๆมาคุยกันเลย นั่งรวมกันเลยจะได้เห็นจะได้รู้ว่าเนี่ย ลูกหนี้คนเนี้ย ยังไม่มียังไม่หนียังไม่จ่ายนะก็คือไม่มีแหละ ไม่หนีนะแต่ยังไม่จ่าย ถ้าอยากได้ธุรกิจของฉันก็ยึดไปได้เลยแล้วเอาไปบริหารเอง สุดท้ายเจ้าหนี้ทั้งหลายก็เงียบเสียงนะก็ไม่มาติดตามละ รู้อยู่ว่าเขาไม่หนีไปไหนแล้วยังไงก็จะทยอยจ่ายสุดท้ายก็จ่ายคืนได้ มีเจ้าสัวท่านหนึ่งเนาะ เคยมีปัญหา ธุรกิจนะ ติดหนี้เป็นพันล้านเหมือนกัน ทีนี้ ศิลปินแห่งชาติท่านหนึ่ง ชื่ออาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ก็เลย มาช่วย เพราะว่า เขาเรียกว่ามีบุญคุณต่อกันเคยซื้อ ภาพเขียนอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีไว้มากมาย และแถมไม่พอ เขาก็เอาอาจารย์ แม่ของอาจารย์ถวัลย์เนี่ยมาเลี้ยงที่บ้านดูแลเหมือนแม่ตัวเองเลย เรียกว่าผูกพันเหมือนพี่เหมือนน้องอ่ะ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนีก็เลยวาดภาพให้ ซึ่งมูลค่าที่ตีราคาไว้นี่นะ ภาพละ200 ล้าน เอาให้ประดิษฐ์ไปประดับข้างฝาเลย แล้วกำชับว่าเวลานายธนาคารหรือเจ้าหนี้มาทวงเนี่ยให้บอกเลยขณะที่คุณมาทวงผมเนี่ย นี่เห็นไหมภาพเนี้ย ที่ผมให้มาเนี่ยมูลค่าถึง400 ล้าน เพื่อจะยืนยันว่ามีหลักทรัพย์ สามารถจะ ใช้หนี้ได้แน่ เพียงแต่ไม่ใช่ตอนนี้ เขาก็ผ่านช่วงนั้นไปได้ นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น ของเจ้าสัวท่านหนึ่ง ในเมืองไทย เพราะเราไม่ควรจะหนีหนี้ มันหนีทำให้เราต้องลำบาก ประการที่สอง เราจะสูญเสียคนที่รักและหวังดีต่อเรา เพราะว่าคนที่ยินยอมให้เราหยิบยืมเนี่ย เขารักและหวังดีต่อเรา อันนี้ไม่ได้หมายถึงสถาบันทางการเงินนะ แต่หมายถึงคนในชีวิตเราอ่ะเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นญาติ เป็นคนรู้จักกัน เป็นครูบาอาจารย์ของเรา คือมองเราในมุมบวกมองเราในมุมที่ดีเชื่อถือในคำพูดของเราเรียกว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ย เราเป็นคนที่น่าเชื่อถือ เขาเชื่อว่าเราจะคืนให้ แต่เรากลับทำลายความน่าเชื่อถือตรงนั้น แล้วหนีหนี้ สุดท้ายความสัมพันธ์ของเราก็เสียหายถูกไหม เราก็สูญเสียคนที่รักเราหวังดีต่อเราไป มันไม่ใช่เขาคนเดียวนะบางทีก็ญาติพี่น้องเขาเพื่อนฝูงเขา ที่ ทราบเรื่อง ว่าเราหนีหนี้เขา ก็จะมองเราในมุมลบ ไม่ให้โอกาสไม่ให้ความช่วยเหลือเรา กล่าวโดยง่ายคือเราสูญเสียคนที่รักและหวังดีต่อเราซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดเลยนะในแง่ความสัมพันธ์ การที่เราจะเจริญก้าวหน้าหรือพัฒนาตัวเองได้เราต้องมีคนที่รักและหวังดีต่อเรา ยิ่งมีมากโอกาสในชีวิตของเราก็มากใช่ไหม ประการที่3ซึ่งสืบเนื่องมาจากข้อที่2เนาะ เราจะเสียโอกาสของตนเองในการใช้ชีวิต จากเดิมเคยอยู่อย่างสุขสบายใช่ไหม สมมติว่าเป็นพ่อค้าอย่างเงี้ย พอเราไปหยิบยืม แล้วไม่ใช้คืนเขาอาจจะ เขาเรียกว่าสั่งสินค้ามาอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วไม่จ่ายให้โอกาสหน้า ก็ไม่สามารถสั่งที่ร้านนั้นได้อีกอ่ะ ก็ต้องไปหาร้านอื่นซึ่งลำบากกว่าเดิม หรือถ้าเป็นลูกค้าของเราเราดันไปยืมเขามาอย่างนี้ เราก็จะอยู่อย่างลำบาก เพราะอาจจะถูกตาม หรือถ้าเราหนีไปเลยอย่างเงี้ย เราก็ต้องไป ลำบากลำบน ต้องแสวงหาโอกาส ต้องพยายามทำอะไรบางอย่างมากขึ้น เพราะว่าโอกาสในชีวิตของเราสูญเสียไปจากการที่เราสูญเสียคนที่รักและหวังดีต่อเรา ปกติแล้วเนี่ย โอกาสในชีวิตเราก็อาจจะได้มาจากคนที่รู้จัก คนที่รักคนที่เคารพคนที่เชื่อถือเราใช่ไหมเวลาเราเดือดร้อนเราถามเขาก็แนะนำเขาช่วยเหลือเรา เขาก็ชวนเราให้ไปทำตรงนั้นให้ไปทำตรงนี้หรือบอกเราว่าเฮ้ยทำตรงนั้นดีไหมตรงนี้ดีไหมเฮ้ยมาทำด้วยกันสิอย่างนี้เป็นต้นโอกาสนี้ก็จะสูญเสียไป มีญาติโยม บางคนเนาะ เคยมาขอความช่วยเหลืออาตมา ซึ่งไม่ได้มากมายอะไรนัก แล้วก็ทำเป็นลืมอ่ะ พอครั้งต่อมาก็มาอย่างเงี้ย แล้วก็ขอความอนุเคราะห์มากขึ้น เราก็บอกอันเก่าคืนก่อนไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนี่ขอไม่ลงรายละเอียดนะว่าหมายถึงใครยังไง เขาก็ไม่ยินดีจะให้อันเก่า สุดท้ายก็เลยตามเลยแหละว่าอ่ะคุณไม่ให้ไม่เป็นไร แล้วก็อภัยให้ไป แต่ยังมีหน้ากลับมาครั้งที่3อีกนะ โอเคก็ ขอให้โยมมีความสุขแล้วกัน <laughs> ก็ไม่ต้องยุ่งกันเรื่องนี้แล้วกันนะชีวิตเขาต่างคนก็ต่างไปเนาะ คือโอกาสของเราอ่ะ ที่มีผู้คนเชื่อถือเราเนี่ยบางทีอ่ะมันก็มีแค่ครั้งเดียวนะครับคือคนเราจะเชื่อถือกันสูงสุดยอมรับ หรือว่าไว้วางใจกันได้เนี่ยพอมันถูกทำลายใช่ไหมความน่าเชื่อถือลงไปจากพฤติกรรมหนีหนี้ของเรา หรือแซงทำเป็นลืมนะไม่หนีไปไหนหรอกแต่ทำเป็นลืมทำเป็นไม่มี ไม่ได้ยืมอะไรเงี้ย อันเนี้ย พลาด โอกาสนั้นก็จะหมดไป ประการที่สี่ ถ้าเราต้องหนีไปที่อื่น เราต้องเริ่มต้นใหม่ เราต้องเหนื่อยกับกิจการกับงานที่ต้องตั้งต้นเนาะ เพราะบางทีหนีมันแทบจะเอาอะไรไปไม่ได้เลยอ่ะ มีเพื่อนมาบางคนเนี่ย หนีหนี้สินนะเพราะมันมีหนี้เยอะมากไม่ว่าจะกับบริษัทนู่นนี่นั้นหรือกับเพื่อนๆต้องถึงขั้น ย้ายจังหวัดเลย แล้วปิดบัง ที่อยู่ปัจจุบัน กว่าจะเปิดเผยได้ก็ใช้เวลานาน แต่แน่นอนว่ามันต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด ฐานที่เคยมีอยู่เดิมไม่ว่าจะเพื่อนฝูง งานการ หรือ ชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆที่มัน อยู่ตัวแล้วระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะหมดไปเพราะเราย้ายที่ถูกไหม บางคน แทบจะขนของไปไม่ทันอ่ะ <laughs> ข้อที่ห้าในเมื่อเรา หนีหนี้ไปเราก็หวาดระแวงว่าคนอื่นจะทำกับเราอย่างนั้นเหมือนกัน ข้อนี้สำคัญนะเพราะเราเองก็ มองว่าตัวเองไม่ได้ซื่อสัตย์อะไร <laughs> เพราะฉะนั้นเวลาใครมาขอความอนุเคราะห์ความช่วยเหลือ หรือหยิบยืมเงี้ยเราก็ไม่ให้อ่ะ เพราะอะไรเพราะเราเองยังไว้ใจตัวเองไม่ได้เลยแล้วเราจะไว้ใจอีกคนได้เหรอแล้วก็ คิดว่าคนอื่นก็ไม่ได้ต่างจากเราอ่ะ โอ้คือพูดง่ายคือประมาณคนอื่นจากพฤติกรรมของตัวเอง ว่าในเมื่อเราไม่ซื่อสัตย์กับคนอื่นแล้วเนี่ยจะมีใครมาซื่อสัตย์กับเรา เพราะฉะนั้นจึงไว้วางใจผู้อื่นได้ยาก ทำให้ไม่สามารถสนิทชิดเชื้อกับผู้คนได้จริงๆ คนที่ ติดหนี้คนอื่นไปทั่วแล้วก็หนีหนี้ หรือหลบลี้หนีหน้าอย่างเงี้ย เขาก็อยู่อย่างหวาดระแวง ระแวงว่าจะมีคนมาตาม ระแวงว่าจะมีคนมา ทวงหรือเขาจะจับได้ไล่ทัน จะไปคุยกับใครไปคบกับใครไปทำงานกับใครก็กลัวเขาจะรู้ไส้รู้พุงกลัวเขาจะไปได้ยินเรื่องไม่ดีของตนเองจาก เจ้าหนี้รายก่อนๆ เพราะฉะนั้น เหตุผลนี้ เป็น เหตุผลที่อยากจะบอกว่า นะ จะมากจะน้อยอ่ะ ใช้ก่อนเถอะนะไปคุยกับเขา รับผิดชอบกับสิ่งที่เราทำลงไป ข้อที่6หาความสงบสุขในใจไม่ได้ เมื่อคืนเนี้ย จะจำวัดอยู่แล้วเนี่ยเอ๊ะมันเหมือนติดอะไรบางอย่างในใจ นึกขึ้นมาอ้าวเวรกรรม ยังไม่ได้จ่าย ค่าน้ำปานะเลยอ่ะก็เลยต้องโอนปัจจัยไป จ่ายค่าน้ำปานะที่ฉันตอนเย็น ซึ่ง เป็นเรื่องที่ค้างคาใจทำให้เราไม่สงบสุขและถ้าหากว่า เราเป็นหนี้หลายรายแล้วมันจะสงบสุขได้ไหม หลายที่หลายแห่งบางแห่งเราก็หนีเข้ามาอย่างเงี้ย ความสงบสุขก็ไม่เกิดขึ้น อย่าว่าแต่ เจอเจ้าหนี้เลย แค่ได้ยินเรื่องราวของเจ้าหนี้เราก็หวาดหวาดแล้วใช่ไหม หรือเรารู้ว่า คนที่เรากำลังคบอยู่ด้วยรู้จักคนที่เป็นเจ้าหนี้เราอย่างเงี้ย ความสุขสงบก็คงไม่มีเนาะ ข้อที่7พอมีใครทวงถาม พูดถึงเรื่องราวของตัวเอง เราก็ต้องหาคำโกหกหลอกลวงเพื่อให้คนอื่นเชื่อถือ เวลาจะไป หยิบยืมอะไรจากใครก็ต้องหาคำพูดดีๆตกแต่งคำพูด ที่จะให้คนอื่นเขายอมรับ เพราะคำพูดเดิมๆอาจจะใช้การไม่ได้แล้วเพราะเราเองก็ไม่มั่นใจในสิ่งที่เราพูด หรือเราเองก็รู้ว่าเป็นคำหลอกลวงใช่ไหมแล้วก็หาเหตุผลพูดแบบนู้นแบบนี้ อาตมาเคย เห็นใครบางคนเนาะที่เป็นคนกะล่อน เขาพยายามติดต่อ คนอื่น เขาพยายามปั้นคำพูดให้ดูดีอ่ะ และยิ่งปั้นคำพูด มันก็ยิ่ง ไม่น่าเชื่อถือ <laughs> จังหวะนั้นอาตมานั่งอยู่ด้วย เขาก็ถามว่า ถ้าอย่างเงี้ยผมต้องทำยังไง สิ่งที่มาพูดก็คือว่า บอกเขาเป็นตรงเลยว่าคุณเป็นใครต้องการอะไร สุดท้ายเขาก็ทำตามที่อาตมาบอกแล้วก็ได้ผลลัพธ์ ก็คือโทรไปติดต่อคนที่เขาต้องการติดต่อใช่ไหมบอกตัวเองบอกเขาว่าฉันเป็นใครต้องการอะไรตรงไปตรงมา ไม่ต้องไปโกหกหลอกลวงอะไรเขา คือคนที่ไม่ซื่อสัตย์เนี่ย ก็พยายามปั้นแต่งคำพูดหลอกลวงคนอื่น เพราะตัวเองอ่ะ ไม่แน่ใจว่าคำพูดมันเนียนหรือเปล่า มันใช้ได้ไหม แต่สำหรับคนที่ซื่อสัตย์เนี่ย พูดคำไหน ก็คำนั้น พูดคำไหน ก็เป็นเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะนั้น เมื่อเรา ตรงไปตรงมากับผู้คน ชีวิตก็เรียบง่าย ชีวิตก็มีความสุข ไม่ต้องคิดหาคำพูดหลอกลวงใครๆอีก ยิ่งคิดยิ่งไม่สงบ นะจากการที่หนีหนี้ใช่ไหมกลายเป็นคนที่ โกหก ไม่ตรงไปตรงมา ข้อที่8เหตุผลที่ว่าก็คือ เราก็จะไม่เป็นที่ไว้วางใจของผู้คนที่ทราบเรื่อง ของเรา เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ เป็นเจ้าหนี้เรานะ แต่เขาได้ยินว่าไอ้คนเนี้ยมันไม่ซื่อ ไว้ใจไม่ได้โดยเฉพาะยิ่งเรื่องเงิน เราไปคุยกับใครเขาก็เบือนหน้าหนี เราไปคุยกับใครเขาก็ ปฏิเสธ อาจจะให้ผลดีๆบางอย่างเนาะ ตรงกันข้าม สำหรับคนที่ไม่หนีหนี้และมีความรับผิดชอบเนี่ยเรียกว่ามีเครดิตดี คนอื่นก็เชื่อถือแม้คนนั้นไม่ถูกหยิบยืมใช่ไหม เขารู้ว่าไอ้คนเนี้ย ถ้ารับปากว่าจะคืนก็จะคืนก็ยินดีให้ความช่วยเหลือ เรียกว่าได้รับการยอมรับจากผู้คนทางที่เคยรู้จักมักคุ้นกันมาก่อนหรือเพิ่งรู้จัก เพราะชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับ แต่คนที่หนีหนี้เนี่ย ผู้คนจะไม่ไว้วางใจ จะไม่ยอมรับ ข้อที่9การที่ เราหนีหนี้ ทำให้เรา หาเพื่อน ที่จริงใจ หรือที่รักเรา ได้ยาก สังเกตไหมเอ่ย คือ พอเราหนีคนที่รักคนที่จริงใจกับเรา แล้วก็ไปเจอคนใหม่ก็ไปสร้างมิตรใหม่ แล้วด้วยนิสัยที่เราเคยชินใช่ไหม แล้วก็อาจจะหลอกลวงเขาอีก หรือทำแบบเดิมอีก สุดท้ายคนที่จริงใจกับเราก็จะห่างหายเราไป คนที่รักเราก็ต้องจากเราไปหรือเราก็จากเขามา คนดีๆคนที่รักและจริงใจต่อเราก็จะเบือนหน้าหนีเรา แม้บางทีเราไม่ได้หนีไปตรงๆนะแค่หนีหน้า แค่พยายามไม่พูดถึง แค่ให้เหตุผลดีๆที่จะไม่คืน คนที่รักคนที่จริงใจกับเราเขาก็ลดความรัก ลดความจริงใจลง หรือบางทีก็ถึงขั้นที่ เลิก รักเราไปเลยก็ได้ กลายเป็นศัตรูของเราก็ได้ เพราะฉะนั้น มีหนี้ ให้รับผิดชอบ มีหนี้ อย่าหนีหนี้ บางคนกลัวนะกลัวเจ้าหนี้จะมาทำร้ายอย่างนู้นอย่างนี้เอาก็จริงอ่ะถ้าเราไม่มีทีท่าหนีอ่ะไม่มีใครมาทำร้ายเราหรอก เอาให้ชัดเจนว่าเราจะใช้มันเมื่อไหร่แค่ไหนอย่างไร และพยายามที่จะไม่ทำให้มันหนี้พอกพูน บางคนหยิบซ้ายมาโปะขวาหยิบขวาไปโปะซ้ายหยิบไปหยิบมาจากก้อนเล็กๆกลายเป็นก้อนใหญ่ขึ้นมา เลยติดแงกอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปไหนไม่ได้ คือตัวเองไม่มีรายได้เพิ่มขึ้นนะแต่ หาหนี้เพิ่ม มันไม่ใช่ที่เนาะมันไม่ถูกต้อง และมันไม่ควรทำ พระเจ้าก็ตรัสสอนว่าการมีหนี้ เป็นทุกข์ในโลก คือความสุขของ คนทั้งหลายใช่ไหม พระเจ้าตรัสว่าความสุขคนทั่วๆไปที่เป็นฆราวาสก็มีอยู่4ประการด้วยกัน 1. สุขจากการมีทรัพย์ 2. สุขจากการได้ใช้จ่ายทรัพย์ 3. สุขจากการไม่มีหนี้ 4. สุขจากการอะไรฮะ ประพฤติตน ไม่มีโทษ คือทำตัวในสิ่งที่ดีงามเว้นสิ่งที่มันชั่วร้าย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามัวติดหนี้ ก็จะมีปัญหาขึ้นมา หลายคนบอกว่าก็มันจำเป็นนะจำเป็นในแง่ไหนล่ะถ้าเราจะมีหนี้ เพื่อจะเอาไปใช้ใน การลงทุนการประกอบธุรกิจแล้วมันมีค่าตอบแทนหรือมันมีผลกำไรกลับมา และผลกำไรนั้นก็สามารถจะ ใช้คืนทั้งต้นทั้งดอกได้หมายความว่ามันได้ ผลประโยชน์ ได้กำไร มากกว่าดอกเบี้ย รวมกับเงินต้น เราก็ได้ชื่อว่าลงทุนเนาะ แต่การที่ ยืมมา กู้มาเอามากินมาใช้ไปวันๆโดยไม่ทำให้เงินนั้นงอกเงยอันนี้เสี่ยงนะ เสี่ยงกับการล้มละลาย เสี่ยงกับการมีหนี้สิน พันตัว เสี่ยงกับการที่ต้อง เหนื่อยอ่ะบางคนถึงขั้นต้อง ฆ่าตัวตายหนีหนี้ใช่ไหม หรือบางคนก็หนักกว่านั้นคือฆ่าเจ้าหนี้ตาย <laughs> คิดว่าจะจบ มีโยมคนหนึ่ง เล่าให้ฟังว่าเขาให้เงิน ชายกลุ่มหนึ่ง ยืม นะ ไป300,000ด้วยความใจดีนะ พอถึงเวลาคืนไม่คืนอ่ะทวงแล้วทวงเล่าก็ไม่คืน ฝ่ายถูกทวงไปแงะไม่หนีหนี้แต่เอามีดไล่ฟันครับ จังหวะที่ต่อสู้กันอยู่แกเอาแขนเนี่ยรับอย่างเงี้ย สุดท้าย ฝ่ามือข้างนี้ถูกตัดไปเลย เป็นเดชไอ้ด้วนเลย เป็นเจ้าหนี้ที่ใจดีแต่กลับถูกทำร้ายจากลูกหนี้ ที่ โหดร้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำแบบนั้นเป็นเรื่องที่แย่นะ แทนที่เราจะ มองตัวเองว่า เป็นคนที่สามารถรับผิดชอบได้ก่อนที่จะยืมใครมองดูก่อนไหมว่าเรามีศักยภาพที่จะใช้คืนเขาไหม หรือมันจำเป็นไหมที่ต้องหยิบยืมเขา ไม่ใช่เอะอะไม่มีก็ยืมเอะอะไม่มีก็ยืม มันก็แย่เนาะ สุดท้ายที่สำคัญที่สุด ก็คือ เรา ก็จะต้องใช้หนี้ มากกว่านั้นนี่เป็นข้อที่10นะครับ จากหนี้สิน ก็จะกลายเป็นหนี้กรรม ทำให้เราจะต้องสูญเสียทรัพย์ สินด้วยเหตุประการต่างๆเช่นถูกหลอกลวง ถูกลูกหลานมาล้างผลาญ ถูกไฟไหม้ หรือสูญเสียด้วยเหตุไม่บังควรต่างๆ เพราะอะไรเพราะเรายืมเขาแล้วไม่ใช้คืน ยืมเขาแล้วหลบหนีเจ้าหนี้อาจจะ ไม่ สามารถทวงเราได้เพราะเราหนี ไกลไปแล้วใช่ไหมหนีไปแบบต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือ แบบเดี๋ยวปิดบ้านหนีย้ายบ้านหนีอย่างเงี้ย แต่กรรมหนีไม่ได้ ยังไงวันใดวันหนึ่งก็จะได้รับผิดชอบแล้วพอต้องรับผิดชอบเนี่ยมัน ไม่ใช่ตัวเลขเท่าเดิมไง <laughs> ยืมเขามา 3,000 อย่างเงี้ยอาจจะต้องจ่ายต้องสูญเสียมากกว่า 3,000 ซึ่งเรื่องนี้สำหรับใครบางคนที่มีประสบการณ์ก็คงนึกภาพออกเนาะ ซึ่งต้องอาศัยการสังเกต อาตมาเองตอนเป็นเด็กก็มีประสบการณ์นะ เคยทำเรื่องแย่ๆไว้ขโมยของคนอื่นอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ทรัพย์สินเสียหาย รู้ตัวที่นะเราต้องไปใช้หนี้เขาแล้วล่ะไปคืนเขาแล้วล่ะอย่างเงี้ย เหมือน รองเท้าหายเมื่อตอนเป็นเณรเนาะ หายบ่อยมากฮะ ไม่รู้เพราะอะไรแต่ตอนนั้นเริ่มเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมมาบ้างนะ ก็นึกขึ้นมาได้ว่าตอนเป็นเด็กเมื่อตอนอยู่ป.3 ป.4 เนี่ยไปขโมยขนมคุณครูเนาะก็เลยเอาปัจจัยเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย200 บาทเอาไปให้คุณครูแล้วถือว่าใช้หนี้ซึ่งคุณครูก็แก่มากแล้วเกษียณแล้วเนี่ย คุณครูที่เป็นเจ้าของร้านขนมณตอนเป็นเด็ก หลังจากนั้นรองเท้าก็ไม่หายเป็นเวลาถึง10 ปี เนี่ยเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นในชีวิตทำให้ตระหนักเรื่องกฎแห่งกรรม ข้อนี้อย่างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังใช้นิสัย เรียกว่ามีหนี้และไม่ยอมจ่ายมีหนี้และหนีหนี้ เลิกเถอะ กลับไปคุยกับเจ้าหนี้ กลับไปคุยกับคนที่เคยรักเคยหวังดีต่อเรา สำหรับบางคนเขาอาจจะให้อภัยได้ แต่บางคนเขาอาจจะยอมรับกลับมาคืนดีกับเราได้ แต่บางคน เขาอาจจะแค่ให้อภัยแต่ไม่สามารถ กลับมาคืนดีกันได้ ถ้าหากต้องรับผิดชอบในแง่กฎหมาย หรือรับผิดชอบในแง่การต้องเขียนสัญญา ตกลงกันใหม่ ก็ทำ หากจำเป็นต้องขายทรัพย์สินบางอย่าง ก็ขายนะโยม ถ้าเรายังไม่ตายทรัพย์สินเงินทองก็หาได้ เพราะฉะนั้น ทางที่ดีที่สุดก็คือ อย่าหนีหนี้โยม คนฉลาดไม่หนีหนี้ ฟังมาถึงตรงนี้โยมได้ประเด็นอะไรบ้างเห็นด้วยไม่เห็นด้วย หรือมีเหตุผลอื่นอีกไหมที่เราไม่ควรหนีหนี้ พิมพ์มาได้เนาะ หรือใครมีประสบการณ์ดีๆจะแชร์จะบอก คอมเมนต์มาได้นะ เพราะชีวิตเรา เป็นการเดินทาง ที่ต้องเรียนรู้ไประหว่างทาง ความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าพลาดแล้ว ก็ควรยอมรับ ทำความเข้าใจและปรับปรุงตัวเองเสียใหม่ ขอทุกท่านมีความสุข เจริญพร